เดี๋ยวไล่ก่อน ขอขอบคุณ Five Four Entertainment นะคะ ขอบคุณพี่บอย พี่เบนซ์ พี่สัวที่เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจให้เกรซได้มาเป็น PRETZELLE ถึงจะเข้ามาคนสุดท้ายแต่ว่าก็ได้เป็น PRETZELLE ในที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูก่อนดีกว่า ก็จะมีหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ได้มาสอน PRETZELLE ก็มีครูปันปัน มีครูเท็กซัส มีครูคิม ทีม KDC มีครูเค้ก แล้วก็ครูแนนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่คอยอยู่กับ PRETZELLE มาตั้งแต่ Day 1 เลยจนถึงวันนี้นะคะ
พี่ก้องทีม KDC แดนเซอร์สาว
พี่กองด้วยทีม KDC ด้วย ใช่ แล้วก็ขอบคุณบ้าน Five Four Entertainment ทุกคน <laughs> ตาแดงนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นทีมเล็กๆ ก็ตั้งใจแล้วก็สู้ไปกับพวกเรา 4 คน จนเหลือ 3 คนก็ยังสู้แล้วก็ทำเต็มที่ทุกอย่างวันนี้งานวันนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ๆทีมงาน Five Four Entertainment นะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆด้วยค่ะ
เออ
ดังอีกได้ไหมคะ ทุกคนตั้งใจมากสมควรได้รับแบบการ appreciate มากๆแล้วก็ขอบคุณพี่เล่พี่ฟางด้วยนะคะ นี่บินมาจากไต้หวันเลย เพื่อแบบมาในอีเวนต์พิเศษของพวกเรานะคะ ขอบคุณใครอีกล่ะ พี่ๆเบื้องหลังช่างผมช่างหน้า costume นะคะ ที่ก็เอ็นดูพวกเรามากๆ แบบว่าพี่ๆเขาน่ารักจริงๆ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะความสดใสเป็น energy ให้กับพวกเราในการทำอีเวนต์ใหญ่ๆทุกครั้งเลยทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจมีแบบความสวยๆมาเจอทุกคนแบบว่าทุกคนตั้งใจมากขอบคุณด้วยค่ะขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งก็โอเค part น่าจะขอบคุณครบแล้วทุกคนนะคะ ก็เป็นขอบคุณ PRETZELLE ค่ะ ก็พี่อินนะคะ ขอบคุณที่เป็นพี่ที่น่ารัก เป็นคนที่ตั้งใจทำทุกอย่างแบบจริงๆ แล้วก็ดูแลทุกคนดูแลน้องคนนี้แบบว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา เห็น passion ในตัวของพี่อินมาโดยตลอด แบบว่าไม่ว่าพี่อินจะดูแบบไม่ทำแบบว่าไม่ค่อยอยากทำอะไรหรือว่าพี่อินแบบว่า หรือว่าอะไรวะหมายถึงว่าแบบดูแบบว่าจะไม่มี passion อย่างอื่น แต่ว่ามันคือเพราะว่าพี่อินแบบมี passion ในการ <laughs> มี passion ในการร้องเพลงที่หนักแน่นกว่า ใคร จับตัวได้จับตัวยาก แล้วก็หนูรอ ดูแบบว่ารอฟังเพลงของพี่ไม่ว่า หรือว่าไม่ว่าพี่จะแบบว่า ทำอะไรก็ตามเดี๋ยวจะรอติดตาม เพราะว่ารู้ว่าพี่จะทำมันด้วยความเต็มที่แน่นอน ค่ะ ก็พี่อุ๋มนะคะ เป็นอะไร ขอบคุณที่ ตัดสินใจมาเป็น PRETZELLE แล้วก็ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาอยู่วงเดียวกัน ขอบคุณที่พี่อุ๋ม เป็นพี่ใหญ่ที่ ดีที่สุดแล้วที่ PRETZELLE เคยมีแบบว่า นอกเหนือจากการ part ทำงาน พี่อุ๋มเป็นคนที่ดูแล ทุกคนไม่ว่า บางวันหนูอาจจะแบบว่า นอยหนูแบบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยพี่อุ๋มก็จะเป็นคนที่คอยดูแล แล้วก็รู้ว่าพี่อุ๋มน่าจะเหนื่อย มากๆในการต้องทำทุกๆอย่าง แต่ว่าขอบคุณ ที่สู้แล้วก็ขอบคุณที่พี่อุ๋มเป็นพี่อุ๋มเพราะว่ามันพิเศษมากๆ จากนี้ก็ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอีกนานๆ แล้วก็เหมือนเดิมจะคอยติดตาม อยู่ตรงนี้คอย support อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่อุ๋มกับพี่อินด้วย
ครับ
แล้วก็ทวิสนะคะก็ <sighs> คือ Amazing มากๆค่ะ ไม่คิดเลยว่า หลังจากที่ PRETZELLE เดินทางมาจนถึงทุกวันนี้แล้ว วันนี้มันยังจะเกิดขึ้น คือ มันมีหลายอย่างมากๆที่ จะทำให้เรา อาจจะไม่ได้เจอกันวันนี้ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรา เพราะเรารู้ว่าแบบมีคนที่คอย support เราอยู่แบบ มีบางคนแบบบินไปต่างประเทศเพื่อเราเลย หรือว่าแบบบางคนแบบไม่ต้องแบบทุ่มเทอะไรมากเลยแค่เป็น introvert แล้วออกมาในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว ขอบคุณที่มาร้องเพลง ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ หรือว่าแค่ฟังเพลงที่พวกเราตั้งใจแต่ง แล้วก็ให้มันมีสักแบบ หนึ่งสตรีมมิ่งขึ้นมาก็ขอบคุณมากๆที่เห็นศิลปินตัวเล็กๆ3คนนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูได้ เขาเรียกว่าขอบคุณที่ทำให้หนูได้ทำตามความฝันในการเป็นศิลปินด้วยค่ะ เพราะว่า ไม่คิดเลยว่าความชอบของเรามันจะทำให้ เกิด ครอบครัว นี้ขึ้นมา ขอบคุณของขวัญชิ้นนี้จาก Universe จากพระเจ้าจากอะไรก็ตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นครอบครัวของ เกดแล้วก็มาช่วยเติมเต็มเส้นทางการเป็นศิลปินตลอด 5 ปีให้เกดขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนึกออกแล้วเดี๋ยวพูดอีก
หนูเนาะ ก็ ไออินพูด โอเค ก็อย่างแรกนะคะ อยาก จะขอบคุณค่าย Five Four Entertainment ค่ะ ขอบคุณพี่เบนซ์ พี่บอย พี่สัว ที่ให้โอกาสหนูค่ะ ให้หนูได้แบบว่า ทำในสิ่งที่หนูแบบ ฝันมันมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่เชื่อใจหนูด้วยค่ะ ขอบคุณที่เห็นอะไรสักอย่างในตัวหนู ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ ต่อไปอยากขอบคุณพี่ๆทีมงานค่ะ ที่ ไม่ว่าจะเป็นพี่นักดนตรีขอบคุณมากๆนะคะน้องๆแดนเซอร์
นักดนตรีด้วย
ใช่ พี่ช่างไฟ พี่ sound พี่เยอะมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ทำให้แบบว่า มันเกิด Fancon ในครั้งนี้ขึ้นได้ แล้วมันก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ ต่อไปอยากจะขอบคุณ I love my job ขอบคุณ พี่ฟาง พี่เล่ พี่หญิง พี่หอม ออย เจมสัน ออยควัน
ปั๊บ
พี่ปั๊บ ลืมไม่ได้เลย
พี่นิวด้วยพี่บีพี่ใหม่
พี่นิว พี่บี พี่
พี่จดโพลเอาไว้เอาไหม
ป้าไลซ่า
นั่นแหละ ขอบคุณมากๆที่แบบว่าอยู่กับแบบพวกเรา PRETZELLE มาตลอด แล้วก็ เหมือนแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเรา PRETZELLE ด้วย แล้วก็เป็นตัวตลก <laughs> หมายถึงว่าแบบทำให้เราแบบอารมณ์ดีได้
เสียงเรียกเสียงหัวเราะ
อะไรอย่างนั้น ก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ ต่อไปอยากจะขอบคุณครอบครัว อยากขอบคุณพ่อกับแม่ แล้วก็น้า แล้วก็อา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ support หนูมาตลอด ขอบคุณที่ เชื่อใจ ให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูรัก แล้วก็ขอบคุณแม่ที่เป็น ที่ปรึกษาให้หนูทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ค่ายหรือว่าเรื่อง ทุกอย่างเลยขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อน ทั้งเพื่อนในวงการแล้วก็เพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเจอด้วย ขอบคุณมากจริงๆที่แบบว่าคอย support แล้วก็เป็นที่ปรึกษามาให้ตลอด ถ้า หนูพูดกูมึงได้ไหมอะ
ลองดู
ถ้ากูไม่มีพวกมึงกูอยู่ไม่ถึงทุกวันนี้หรอก นั่นแหละค่ะ แล้วก็ เหลือใครอีก อ๋อ ขอบคุณ Pretzelle ขอบคุณทั้ง3คนเลย แล้วก็ขอบคุณไอซ์ด้วย ที่แบบว่า อยู่ด้วยกันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ เราเป็นเอาจริงๆอะเราเป็นมากกว่าแบบเพื่อนร่วมงานแล้วอะแบบว่ามันมีอะไรมันก็แบบว่ามาปรึกษามาพูดคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเราไม่ได้เจอกันแค่ที่ทำงาน คือแบบว่าเรายังนัดไปแบบ ไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็ขอบคุณมาตลอด 5 ปีที่อยู่มาด้วยกัน รู้สึกดีใจมากที่ เป็น3คนนี้ ครับผม แล้วก็สุดท้ายขอบคุณทวิส อินเราพูดมาตลอดเลยว่า จะไม่มี Pretzelle แน่ๆ ถ้าไม่มีทวิส อินก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ทำให้ความฝันของเด็ก3คนมันแบบว่า เป็นจริงขึ้นได้ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ รับรู้ถึงกำลังใจทุกอย่าง อยากบอกว่าแบบจดหมายทุกฉบับอะที่ทวิสแบบเขียนมาให้อินอะอินเก็บไว้อย่างดีหมดเลยนะ แล้วแบบ อินจะเก็บมันไว้แบบไปอีกนานๆตลอดไปเลยอะแบบขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่แบบว่า ทำให้แบบ ชีวิตแบบผู้หญิงคนหนึ่งมันแบบ มัน happy ขึ้นมาได้อะแบบ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีโพย โอ้อ้าวเตรียมโพยโพยอยู่ไหน
ระหว่างรอคุยขอนึก
เอาเลยเอาเลย
ขอขอบคุณครอบครัวด้วยเหมือนกันค่ะไหนแม่นั่งตรงไหน ชูมือให้ดูหน่อย ฮัลโหล ขอเสียงปรบมือให้แม่
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน่อย วันนี้ทำเต็มที่เพราะว่ารู้ว่าแม่จะมาดูนะคะแม่ไม่ค่อยได้มาดู แต่ว่าก็อยากให้เชื่อมั่นในลูกสาวคนนี้นะคะ จะ จะเต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วง I got this แล้วก็ขอบคุณเพื่อนด้วยเหมือนกันค่ะ ขอดูเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
รอจังหวะนี้มานานปะเนี่ย
ขอให้เพื่อนฉันได้ส่งเสียงได้ชายออกมาที ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ในทุกช่วงเวลาการเติบโตเลย แล้วก็ support ทุกช่วงเวลา หลังจากนี้ก็ อยาก ให้เดินไปด้วยกัน แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากๆของฉัน ฉันก็จะรอ วันสำคัญของเธอ และฉันก็จะ support เธอแบบที่เธอ support ฉัน ขอบคุณจริงๆ เก่งมาก
อยากได้ยินเสียงเพื่อนตัวเองกรี๊ดบ้างอะคือเพื่อนฉันเป็น introvert กันหมดทุกคน
เพื่อนอุ่มเครียดแล้วนะ
เสียงอะไรงง นั่นแหละอ่ะผสมรวมกันเลย
อ๋อ อยู่คนละที่กัน
โอเคโอเคดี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 
แล้วเพื่อนอุ่มมันยังอยู่กันปะวะ อ๋อ ยังอย่าเพิ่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 ง ถามดูถามดูเก็บเสียงไว้ก่อน มา เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
จ้า
ตั้งสติแตก
มีภู
แน่นอนอยู่แล้วอินมันบอกว่ามันซ้อมพูดในรถมากี่วันแล้วนะ
หนูซ้อมมาตลอดตั้งแต่รู้ว่ามีแฟนคอนนะ คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนพูดแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็พูดไม่เก่งพูดสั้นมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบฝึกมา
อ่า เขียนยาวซะด้วย แต่ว่าจะพยายาม นี่จะน่าจะเป็นแบบว่าที่ผมพูดยาวที่สุด ในชีวิตนี้แหละ ก็อยากขอบคุณทีมงานไฟโฟทุกคนนะคะ พี่หญิง ปั๊บ ออย เจมสัน พี่บี พี่นิว พี่หนึ่ง หอมแก้ม ฟางข้าว เบลเล่ พี่บอส พี่บี พี่แป้ง ทั้งก็ รวมถึงคนที่แบบว่ายังอยู่ แล้วก็คนที่ออกไปแล้ว ก็คือทีมงาน I Love My Job นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกันสร้าง Pretzelle ขึ้นมา แล้วก็ตั้งใจทำงานอดทนหลายๆอย่างผ่านด้วยกันมา ใช่ ประมาณนี้ แล้วก็อยากขอบคุณคนที่อยู่ด้วยในปัจจุบัน ก็พี่หญิงผู้จัดการของพวกอุ่มนะคะ ผ่านอะไรด้วยกันมาแบบทุกอย่างเลย แทบจะแบบว่าเป็นหนึ่งในสมาชิก Pretzelle คนหนึ่งแล้วจริงๆ แบบวันไหนใครแบบ ซ้อมร้องเพลงไม่ได้ก็คือพี่หญิงร้องแทนแล้วนะคะ หลายอย่างก็คือรอดมาได้เพราะว่า พี่หญิง แล้วก็ ขอบคุณที่แบบว่าให้อภัยกัน ขอบคุณกันในหลาย ๆ เรื่อง ขอบคุณที่อดทนผ่านด้วยกันมา ดีใจที่ชีวิตนี้ได้มาเจอพี่ได้มาร่วมงานกับพี่ แล้วก็ขอให้พี่เติบโต ไปในทางที่แบบว่าดีได้ไปทำอะไรที่พี่ใฝ่ฝันอยากจะทำ รักนะ <laughs> โอเค ออยเจม ก็อย่างที่อินบอกเลยก็คือเข้ามาเป็นนอกจากทำงานแล้วก็คือเข้ามาเป็นสีสัน ในชีวิตความเครียดกับการทำงานลดลงมากๆจากการได้สองคนนี้เข้ามาอยู่ ที่นี่ ไม่เคยเจอคนแบบนี้เลย เวลามันโดนด่ามันก็ไม่รู้ตัว ไม่เคยโกรธอะไรเลยสักอย่างแบบแปลกดีว่ะ
อ่าฮะ
ใช่เวลาแบบโดนดุมันก็จะตอบกลับมาว่าแบบ เออ อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบมันก็ ดีใจที่ได้เจอน้องๆนะคะ พี่บีพี่นิวพี่หนึ่งก็ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือทุกๆอย่างนะคะแก้ปัญหาใหญ่ๆให้ตลอดแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพมากๆสำหรับอุ๋ม แล้วก็พี่ๆเก่งมากอยู่แล้วอุ๋มก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ย่อแล้วนะเนี่ย ปั๊บ ตากล้องนะคะก็ขอบคุณมากที่น้องคอยถ่ายรูปให้พี่โดยที่ไม่ต้องถ่ายให้มันเกิน10รูป แล้วพี่ก็ได้ใช้ตลอด เลยซึ่งใครสนใจนะคะตากล้องเก่งๆแบบนี้ดูมุมผู้หญิง ว่าแบบมุมไหนสวยอะไรยังไงก็ติดต่อได้เลยนะคะตอนนี้ ต่อไปหอมแก้ม ก็ขอบคุณที่ช่วยให้ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาได้เรียกว่าเป็นบุคคลช่วยชีวิต แล้วก็หน้าตาดีกว่าศิลปิน หมั่นไส้ หมั่นไส้มาก แล้วไอ้แก้วมันก็เก่งที่แบบว่ามันอดทนอะไรได้หลายๆอย่างนะคะแล้วก็ยังโฮอะไรหลายๆอย่างได้ ทั้งที่แบบว่าบางเรื่องมันควรจะแบบ หลุดไปนานแล้วอะแบบหลายอย่างมันแบบ โคตรจะโลกใจร้ายอะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้มีประสบการณ์ชีวิตร่วมกันมายาวนานขนาดนี้ตั้งแต่เรียนจนมาถึงทำงานก็หลายเรื่องที่ผ่านกันมา ก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วหรือแบบว่าอะไรที่ช่วยกันมาก็ขอบคุณกันไปแล้วก็ สู้ๆนะมึง <laughs> ขอให้ ได้เจออะไรดีๆในชีวิต เข้มแข็งเข้มแข็ง กูเนี่ยแหละ ใกล้ละ พี่เบนซ์ ขอบคุณที่ทำเพลงดีๆให้พวกหนูนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ขอบคุณที่สอนอุ๋มอัดเสียง ทำ production เพลง แล้วก็ขอบคุณที่เป็นคนผลักดันให้อุ๋มได้ลองเขียนเพลง แล้วก็จนมันมาเป็นแบบอาชีพเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในชีวิตอุ๋มนะคะ ก็แล้วก็ขอบคุณพี่เบนที่ให้โอกาส พวกเรา PRETZELLE แล้วก็ให้โอกาส ปีนี้ที่แบบว่าได้สู้กันมาอีก1ปีนะคะก็ สะใจมากๆขอบคุณที่พี่เบนแบบ เต็มที่กับงานแล้วก็ให้หนูลองอะไรใหม่ๆกันด้วย ขอบคุณนะคะ แล้วก็พี่บอยพี่สัว ก็คือ the best CEO ค่ะ รู้สึกว่าแบบ ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่บอยพี่สัว ขอบคุณที่สร้าง PRETZELLE ขึ้นมา ขอบคุณที่พาไปต่างประเทศ ขอบคุณที่พาแบบไปหลาย ๆ ประเทศ คืออุ่มได้ไปต่างประเทศครั้งแรกกับพี่บอยพี่สัวเลย แล้วก็ได้ไปเล่นที่ต่างประเทศครั้งแรกกับพี่ๆเขาทั้งที่แบบว่าบางทีแบบงานมันไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้ถูก จ้างไปหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพี่เขาก็แบบว่า ไปไปเดี๋ยวเขาจัดงานให้แบบให้ไปลองเล่นกันให้แบบลองลุยดูดีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสกับพวกหนู ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีมงาน
เก่งมาก
ยังไม่จบซะหน่อย อันนี้ข้อมูลสำคัญไง ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อมูลแบบแน่นๆ ขอบคุณทวิส ซึ่ง ก็ร้องไห้ไปหลายรอบเกินไปแล้ว เมื่อกี้แบบว่าตอนร้องแบบต้องชอบแค่ไหน ไม่รู้แค่ดูออกกันไหมนะหลุดไปแล้วอะแบบแค่คิดว่ามันแบบว่าเป็นรอบสุดท้าย ไม่ไหวอะ ร้องแบบอาจจะร้องจนแทบจะแบบทวิสบางคนอาจจะเบื่อแล้ว หรือว่าแบบว่า เราอาจจะแบบจำได้ทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นรอบสุดท้ายจริง ๆ มันแบบว่า จริงเนาะอย่างเงี้ย แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าร้องเพลงนี้ด้วยกันได้ ผมรู้สึกขอบคุณมากๆ ที่แบบว่าทุกคน ยังฟังเพลงพวกหนูอยู่ ต่อให้หนูจะลองแบบลองผิดลองถูก ทำ แนวที่ทุกคนชอบบ้าง หรือบางทีบางคนก็ไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ย หรือเนื้อเพลงบางอย่างที่หนูทำหนูก็ไม่แน่ใจว่าแบบว่า หนูทำได้ดีจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าหลายคนก็แบบให้กำลังใจ หนู แล้วก็ยังมาในวันนี้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ได้มาเจอกัน แล้วก็ ขอให้ทุกคนเจอ เรื่องดีๆในชีวิต เยอะๆ เหมือนที่ทุกคนดีกับ PRETZELLE ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ PRETZELLE ก็ <laughs> ขอบคุณ เกสที่คอยเตือนสติ วงมาตลอด อดทน หลายๆอย่างมาตลอด เกส มันเก่งมาก มันแบบว่า มันโฮทุกอย่างมันแบบดึงสติคนแบบ ที่บางทีแบบว่าหลุดไปแล้วอะอุ่มกับอินหลุดไปแล้วอย่างเงี้ยเกสมันก็จะแบบมาซ้อมกันมาทำแบบทำให้มันดีแบบอันนู้นอันนี้อันนั้นมันแบบ คือคอยดึงสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ทำให้แบบ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีกว่าที่มันควรจะเป็นในหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ รู้สึกเหมือนเป็นพี่โตเหมือนกัน <laughs> ในหลายๆครั้งขอบคุณที่ดูแลอิน
อ๋อหมายถึงว่ารู้สึกว่าหนูอะเป็นพี่โตเหรอ
โตกว่าอิน <laughs> ก็ดูแลกันมา อะไรแบบนี้ แล้วก็ มันมีอยู่นั่นแหละจุดหนึ่งที่แบบว่าเราเกือบจะผ่านกันมาไม่ได้อะไรเงี้ย พี่ไม่เคยคิดเลยว่าแบบพี่แบบรู้สึก แบบว่า อินกับการมีอยู่ของ Pretzelle ขนาดไหนจนถึงวันที่มันมีวันหนึ่งที่เราเกือบจะผ่านมันมาไม่ได้แล้ว แล้วเกือบจะไม่ได้มีวันนี้แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นเห็นเกดร้องไห้ที่จะเสียแบบมันไปอะไรเงี้ย แล้วผมโคตรแบบโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะกลับลำแทบไม่ทันอะตอนแรกกะจะแบบ ถ้ามันต้องแบบแยกกันไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่พอเห็นน้องแบบน้องโคตรอยากทำแบบ สุดๆอะ หนูแบบ เอาวะไปสู้กันอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณเกดที่แบบว่าทำให้อุ่มรู้สึกว่าแบบ มาด้วยกันต่อจนมันถึงที่สุดจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ทำให้เกิด1ปีนี้ต่อมาอีกตบมือให้เกดด้วยค่ะ ขอโทษที่พูดยาวนะทุกคน
พูดเลยพูดเลย
แล้วก็อิน เป็น energy พลังบวกเสมอ อยู่แล้ว เป็นคนที่ ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันยังไปต่อได้อะ มันยังแบบ เพราะมันยังมีอินอยู่ ทุกอย่าง มันก็เลย ยังไปได้ ถ้าอินคิดว่าแบบ ที่อินคิดว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ <laughs> ที่แบบหนูไม่ช่วยอะไร มันไม่จริง มันไม่มีทางจริง เพราะอินเป็นคนที่ทำให้งานทุกอย่าง อันนี้พูดถึงใน part งานด้วยนะ ทำให้งานทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้จริงๆ เพราะถ้าไม่มี energy แบบอินอยู่ที่เนี่ย มันพังไปนานแล้วอะ มันพังกันไปเละเทะแล้ว เวลาอุ่มคิดงานไม่ออก อุ่มก็มาคุยกับอิน สุดท้ายก็ได้งานกลับไป บ้าง <laughs> ได้หลายๆรอบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้กันอยู่แหละว่าแบบพวกเราแบบว่า รักกันเนาะ นั่นแหละ ไม่ต้องพูดให้มันเยอะ เดี๋ยวก็ต้องไปเจอกันอีกข้างนอก มันเขิน ขอให้อินก็ได้เจอกับ ชีวิตที่ต้องการความฝัน ขอให้ประสบความสำเร็จจนถึงที่สุด เท่าที่อยากจะเป็น เก่งอยู่แล้ว อย่าไปกลัว เกดก็ยัง ช่วยดูมันได้
หรอ
ใช่ ประมาณนี้ ขาดอะไรไปไหม ทีมงาน ที่ทำให้เกิดงานวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ ตั้งใจทำงานจนมันแบบว่าสำเร็จออกมาเป็นวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะ ทุกๆทีมเลย
ขอบคุณที่มาสร้างความฝันของพวกเราให้เกิดขึ้นจริงในวันนี้นะคะ
ใช่พี่นักดนตรีด้วยนะคะ อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แบบแทบจะ day one เลย
แรกๆเลย
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ยังมาอยู่กับพวกหนูจนถึงวันนี้จนถึงวันสุดท้าย เก่งมากเลยค่ะ
น้องๆทีม stage ทีมหลังบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆวันนี้ Amazing มากค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งได้ไหมคะ?